แวมไพร์ไทย แล้วมันยังไง พี่เชื่อหรือว่าพี่กลัว
พี่สงสัยว่า พันอาจจะเป็นคนดูดเลือดผู้หญิงในข่าว
โอ๊ยพี่โย พี่อาการหนักนะเนี่ย จะเป็นพี่พันธุ์ได้ไง นี่อย่าบอกนะว่าพี่เชื่อ ว่าพี่พันธุ์เป็นแวมไพร์จริงๆอะ
พันเป็นแวมไพร์จริงๆก็พันพูดเองทุกคนก็รู้นี่
พี่โย แวมไพร์ไม่มีจริงหรอก
มีสิ
แล้วพี่เคยเห็นพี่พันธุ์กินเลือด หมายถึง ดูดเลือดที่คอใครยังล่ะ เลือดที่พี่พันธุ์จะกินก็มีแต่ต้มเลือดหมูเท่านั้นแหละ เฮ้อ
แต่พี่ว่า พันเป็นแวมไพร์คนนั้น เพราะ พันชอบบอกว่า กลิ่นพี่หอมเหลือเกิน
ฮะ
แล้วก็ ชอบเอาจมูกมาดมใกล้ๆที่คอพี่
หึ
จริง
หวานเวอร์
หึ
พี่พันธุ์เขาจีบพี่ พี่ไม่รู้อีก
ฮะ